เอิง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  ตัวอะไรไม่รู้ว่าร้องเฮ้เฮ้เออ
ไมเคิลแจ็คสัน
ฮิฮิฮะ
มันมีทางว่าต่อเนี่ย
เฮ้ยมันโอ้โหเอาเฮ้ยตูไปเบ่งพลังมาตอนไหนเนี่ยนี่มันแม็กจอมพลังเขาเรียกว่ามีหมาน่ารักที่บ้านก็ต้องกินไอ้บอสเป็นไรไอ้บอสเป็นไรเฮ้ยเฮ้ยบอสดิ้นได้เพื่อน
นี่ก็มี
โอ้
ตูแม่งเหมือนลิงจัด
เอ้ยเอ้ยพูดกี้พูดกี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผมจับ ออกเลย
ฮะเฮ้ยระวังนะไอ้ไอ้นี่มาไอเอเลี่ยนอะเมื่อกี้ได้ยินอยู่มันร้องเฮ้เฮ้เฮ้โก Skibidi มาแล้วมาแล้วเก็บสองเก็บสองสยองขวัญเก็บสองสยองขวัญว้าเรามาแช่งให้บอสตายกันเถอะ
โอ้ลาก่อนบอสลาก่อนบอสลาก่อนบอส
บอลเรียบตายดิ
เออบอสรีบตุยเร็ว <laughs> เพื่อนกันยังไงวะเนี่ย
มันขำมันข
ไม่ต้องห่วงทุกคนเราจะปลุกพวกนายเองเดี๋ยวขอไปฟาร์มเวลก่อนนะเห็นกงช่องแช่งมันไม่ใช่กบ
รัดรัดมารัดมารัดมา
รัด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 
รัดรัด อู
ำตาย
บอกกันช้า
กูตาย
โอ้มัวแต่ดูไอ้กบอยู่กลับมาสู่เกมอันคุ้นเคยของเราบรรยากาศอันสุดแสนไม่น่าคิดถึงสักเท่าไหร่เอ้ยวัยรุ่นพร้อมที่จะไปตุยกันหรือยังลองส่องมาสักทีก็ต้องลุยให้สุดเป้าวะอ่ะสร้างห้องแล้วเข้ามาเลยเข้ามาเลยเออมากันหมดแล้วไปกดเริ่มเลย let's go มาดูกันว่าเราจะรอดไหมไอ้ภาคสองครั้งเนี้ย
หลุดนายชิบหายเลย
เออเดี๋ยวรอชิม cutscene ว่าอร่อยแค่ไหนโอ้ยทำไมมันโหลดนานจังเลยอ่ะอย่างนี้ต้องหาอะไรรอ
แฮปปี้แฮปปี้แฮปปี้
เอิงเอิงเอิงเออเฮ้ยนี่ไงมาแล้วเสียงมาแล้วแต่ภาพยังไม่มา
มาแล้วเสียงมาแล้วแล้วเสียง
มาแต่เสียง
ภาพ ภาพไอ้เนี่ยมาแล้ว
อุ้ยไอ้วู
โอ้
พร้อมกันยังวัยรุ่น
เสีย
โอ้พวกเรากำลังจะตกลิฟต์แล้ว
เสียดายลูกหมี
โอ้ยตกลิฟต์ทุกคนนั่งเร็ว
อี อ่า
ว้าเรียบร้อยจบตาย The
โอ้เดอะ
เอ๊ะ
Mine
ไม่
ไม
เฮ้ยโคตรเท่อะภาคสองน่าตื่นเต้นมากแต่ fan-made ก็เท่เหมือนกันนะ
บอลลงไปดิ
<laughs> ไอ้บอสลงไปดิไอ้บอสลองลงไปดิ
ลงไม่ได้
ลงไม่ได้ลงไม่ได้
อ่ะลงไม่ได้เหรอเออว่ะมันขวางไว้อยู่ไม่หนุกเลยเอ้ยมีรถรางด้วยอ่ะ
ลงมาได้
ใช่ไหมสามารถ drop item ให้เพื่อนได้ด้วย
เราทำอะไรได้อ่ะ ใช่เหรอทุกคนเนี่ยทางไปต่อเนี่ยเราต้องกดสวิตช์อ่ะกดปุ่มเพื่อเปิดประตู
เฮ้ย อ๋อ
ไม่ทำงานอ๋อนี่ไงฟิวอยู่นี่แม่
อ้ออ้อเนี่ย
ยังเล่นไม่ถึงไหนเลยก็เริ่มงงกันเร็วอ่ะปึ๊บเรียบร้อยสับคันโยกเออเรียบร้อยไป
เย้ กลับเลย
เจอผม
ไปเปิดประตูกัน
อ้าวชนโอ้ยเจ็บ
เฮ้ยเปิดประตูแล้วอุ้ย
อ้าว
เกิดอะไรขึ้น
อูเลือดรถด้วย
เฮ้ยมันชนได้เหรอมัน้อ้าวสวยเฮ้ยรถรางชนคนได้เออไอ้บอสอยากลองเปล่านี่ไง
อู อูแป๊บนึงแป๊บนึงไปก่อนไปก่อน คัตเตอร์มาเก็บ
ประตูที่ร้อยหนึ่งว้า
ไปเลย
เย้ร้อย
ว
รถรางอีกแล้ว
หนึ่ง
อันนี้นี่ไปด้านขวาไปด้านขวาด้านขวา
ระวัง
เฮ้ยแอบได้ด้วยเหรอ
นี่ไง ไปที่ต่อไปได้ละเฮ้ยมีท่อให้แอบ
เออไอ้เชี่ยเลือดกูลดอีกแล้ว
อุ้ย
อุ้ยแอบในท่อได้เท่มาก
ว้า สแกนสแกน
อุ้ยตัวอะไรตัวอะไร เดี๋ยวใจเย็นตูเพิ่งเล่นตูเพิ่งเล่นว้าว แมปมืดจังเลยอ่ะอุ้ย
Life
ห้องอะไรวะเนี่ยโคตรมืด
เฮ้ยเอาไว้น็อตไฟไฟนี้ช่วยได้ว่ะ
เจอห้องต่อไปแล้วนะทุกคนห้องต่อไปอยู่ทางนี้ทุกคนไปไหนกันวะอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนหายอ๋ออยู่นี่กันไอ้บอสอ่ะ เฮ้ยไอ้บอสมาเร็วโอเคไปห้องต่อไปร้อยสี่บันไดอีกแล้วเหรอเล่น
โอ้ย
fan-made ก็เจอบันได
อุ้ยสกีสวัสดีลูก
ทำไมเราไม่เห็นเจอว้า ก็จะบอกเลยว่าไม่เห็นเจอเลยเจอแล้ว เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ย เสียงอะไรวะ
ห้องอะไรวะ
ตัวอะไรไม่รู้ว่าร้องเฮ่เฮ่อะ
แห่ๆด้วยไมเคิลแจ็คสัน
เออ ฮิฮิหา
เฮ้ย
อะไรอะไร
อะไรอ่ะ
โอ้ย
อะไรอ่ะ
เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไรโอ้ย
เสียงโคตรเหมือนรัดเลย
ลัดเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ลัดเหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่เอ็มแมลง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 
ตัวอะไรตัวอะไร เอาแมลงเหรอโอ้ยเสียงโอ้ยโอ้ยแมลงแมลง
เฮ้ยมาแรงกัดตู้มาแรงกัดตู้มา
มียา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 อยู่
แมลงแมลงเต็มไปหมดเลยแมลงเต็มไปหมดเลย
อะไรวะ
เดี๋ยวอะไรเนี่ย
ไอ้บอสตาย
เอาซวยพี่บอสตาย
อะ
อาจจะฟื้นคืนชีพ
เฮ้ย เฮ้ยพี่บอสเกิดใหม่เฮ้ยนายเกิดใหม่ได้ไงอะเฮ้ย
เอาเข้าชีวิต
I don't believe my eye ใช่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแมลงที่นี่แม่งโคตรดุว้า
อะไรวะ
อย่าเหยียบนะอย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
ได้ได้ได้เรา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 จะไม่เหยียบ
แบบอะ
เหมือนบ้านคอยน็อตเลย
เฮ้ยนี่มันบ้านไอ้น็อตนี่นา
บ้านไอ้น็อตอะ
ทุกคนมันมีสองทางให้เราพังอ่ะเราจะพังประตูฝั่งไหนก่อน ซ้ายซ้ายหรือขวา
ขวาร้ายซ้ายเดียวขวา
เจอมาทำก่อน
อ่าพังขวาก่อนเพราะขวามันร้ายตุ้มไหนไปสำรวจหน่อย
โอ้
มันมีทางว่าต่อเนี่ย
เฮ้ยมันโอ้โหเอาไม่ได้ตบโทษโทษโทษไม่ได้ดูภาคสองนี่มันเอาไว้ฆ่าเพื่อนโดยเฉพาะนี่หว่าแล้วช่วยกันดันช่วยกันดัน
นี่ก็มี
นั่นแหละช่วยกันดันช่วยกันดันเอาวิ่โอ้โหแรงโคตรเยอะโอ้โห ตัวตูไปเบ่งพลังมาตอนไหนเนี่ยนี่มันแม็กจอมพลังมันมีของอยู่อ๋อของอยู่ฝั่งนู้นโอเคเดี๋ยวเราไปเอาน็อตเช็คไม่ดีอ่ะน็อตเช็คไม่ดีอ่ะ
เฮ้ยมองไม่เห็นไง
ไม่เห็นอะไรเดียวมันอยู่ในตู้เต็มไปหมดเลยเนี่ยนี่ไงเครื่องปั่นไฟอยู่นี่ใส่เลยจริงจริงแหวบเฮ้ย
เฮ้ยน้อง
ห้องอะไรอ่ะสีแดงแป๊ดเลย
ห้องอะไรวะเนี่ยนี่มัน Poppy Playtime
เอามานำดิ
อู้เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร
อะไรอ่ะ
Figure เหรอ
เฮ้ยเมื่อกี้แม่งตกลงมาจากข้างบนอ่ะอยู่ข้างล่างไม่อยู่ข้างล่าง
เฮ้ย Figure อยู่ล่าง
เราว่าเราว่ามันน่าจะขึ้นมาข้างบนได้เว้ยไอ้ยันนี่น่าจะไม่ให้มันออกไปแน่เลย
เอามาละ
น่าจะใช่อ่ะอ๋อนี่เหรอ
ก็แค่ทางปกติ
อ๋อ Figure แค่มาเดินสำรวจอ๋อแล้วไปโอเคงั้นเราก็ไปต่อ
อ๋อ
ว้ายเดินไม่ได้ว้าย
แต่ ว่า
วายวายขึ้นมาไม่ได้ตอนนี้ก็วายไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายไปแล้วเจอกัน
ว่าแต่ว่าแต่ว่า
ทำไมตู้ของมันแย่วะ
ลนลนลน
เฮ้ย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 ทุกคนรีบวิ่งทุกคนรีบวิ่ง
เฮ้ย ตัวอะไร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 มันทำไงต้องทำไงต้องทำไง
ตัวอะไรตัวอะไรอะไรใครโดนอะไร
กดคลิกรัวๆกดคลิกรัวๆรัวๆรัวๆหรือว่า
ใครโดนอะไรใครโดนอะไร
ไอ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 ที่กบอ่ะ
กบเหรอ
รัดรัดมารัดมา
มันไม่ใช่กบ
ลัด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 
รัดมา
ลัดลัดโอ้
ลัดลัด
ตาย
บอกกันช้า
กูตาย
โอ้มัวแต่ดูไอ้กบอยู่
กูไม่รู้เลยว่าว่าคืออะไรอยู่ดีรัดแม่งมาไม่บอกกัน
อ้าว
ไม่ไม่แล้วรัด
เลยเฮ้ย
เฮ้ย
มาได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวนะทำไมฉากตายเหมือน fan-made เลยอ่ะเออ
ตายหมดแล้ว
ตายหมดเลย
อ้าว
เชี่ยเมื่อกี้กูเจอ
โอ้ยนี่ไงน็อตโดนแล้วอุ้ยอายอุ้ยเจออายแล้วอู้อายสว่างกว่าเดิมด้วยแล้วก็หายไปแล้ว
อะไรวะน่ะ โอ้
อ๋ออายย้ายที่ได้อายย้ายที่ได้
โอ้
หาย
อาย warp ได้
ไอ้เหี้ย
ว้าว
โอ้โห
สุดยอดไปเลย
ว้าวโคตรน่าตื่นเต้นนะไปนอนหาฟิลเร็วโอ้เดินสนุกแน่
ไม่หาคนเดียว
หาคนเดียวหนุกแน่มึมกี้อยู่อยู่อยู่ดีๆก็มีคนโทรอ้าว เอ้าไอ้น็อตตาย
มึงยาวมาจากหน้าเหรอ
เอ้าไอ้น็อตตายเฉยเลยตู้กลับมาทีไอ้น็อตเดียงเดียงไปเร็วของขวัญเลิกเห่าได้ไหมไอ้อ้วนอุ้ยหันมามองด้วยน่ารักจัดเลยงามงามงามเขาเรียกว่ามีหมาน่ารักที่บ้านก็ต้องกินเฮ้ยเฮ้ยไอ้บอสไอ้บอสเป็นไรไอ้บอสเป็นไรเฮ้ยเฮ้ยบอสดิ้นได้บอสดิ้น
เนี่ยมาเริ่ม
ไอ้
บอสดิ้นอ้าวอ้าวบอสบอสปกติแล้วเหรอเพื่อนโอ้
ไอ้พวก
แล้วพวกเราก็ตายกันอย่างอนาถเป็นไปได้อย่างผ่านภายในวันนี้วันเดียวเลยแต่ตัวว่าเป็นไปไม่ได้หรอกไป
แหวกแหวก
เริ่มตาสองได้
ตายเหมือนเดิม
เย่นี่เจอแม็กจอมพลัง
เราเรา เราเฮ้ยแม็กโมโหใครมา
แม็กจอมพลัง
เออ เฮ้ยระวังเจอ
แม็กจอมพลังมือ
เออแม็กพลังช้าง
แม็กพลัง
เฮ้ย
<laughs> ของก็เอาเฉพาะไอ้ที่มันเดินผ่านนะแล้วไอ้บอสไปไหนวะเนี่ยไอ้บอสทางนี้
บอยมันตายแล้ว
ไอ้บอสโอ้โหยนี่เพื่อน
อะไร
เพื่อนตูแม่งเหมือนลิงจัด
โอ้
เอ้ยเอ้ยพูดกี้พูดกี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ผมจับ ออกเลย
ฮะอ่ะตูมีแต่สกีนะเอาสกีไปนี่ก่อนแล้วกัน
จับตะปู
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
เมื่อกี้เจอสกีแล้วตูตูจะหันไปมองกดอีอุ้ยทุกคนเห็นนี่ปะไอ้ทุกคนเห็นสีแดงแล้วใช่ปะอ่ะลองกดเข้าไปใหม่ ลองกดเข้าไปใหม่ลองกดเข้าไปใหม่อ่ะงั้นงั้นไปต่อ
ไอ้อยู่ตรงนี้
อ๋อคือมันเข้า
โอ้ยไอไออูโคตรแรงเลยอู
ตาย
อูอูไอไอแผ่นนี้ damage แรงมากมองมองไม่ถึงวิเอ้ยรัดมารัดมามาไปยังวะไปโอ้โหโคตรนานเลยเฮ้ยมีหัวใจเต้นด้วยสวย คืออะไรอ่ะ ฮะไอไอน็อตกับบอสไปไหนอ่ะเอ้าหายไป
โอ้
กูตายแล้ว
เลยสองคนนั้นเอาตายแล้วเหรอไม่นะไอ้น็อตตาย
กูโดนแม็กเก้งแล้วก็บอยประตูกูตายเลย
เบอร์ตูไม่ได้แกล้งแค่เอาคืนตาที่แล้ว
อุ้ย
เอออุ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอดึงออกดึงออก
ถ้าเกิดมันโดนมันสามารถกด
ผมมันจะหายไปเอง
E ที่เพื่อนได้ถ้าเกิด
อ๋อกด E ที่เพื่อนเหรอ
มันโดนอ่ะ
กดอีโยให้เพื่อนว่างั้นเหรอ
โยนให้เพื่อนไม่ดีดึงออกดีดึงออกไม่กด
E เอาออกให้เพื่อนอ่ะ
E เพื่อยัดเข้าหน้าเพื่อนให้แน่นกว่าเดิมเจอแล้วเหรอโอ้อยู่ตั้งไกลเอามาใส่กัน
เจอละ ใช่ มึงเดินผ่านตั้งหลายรอบไม่สังเกตเลย
<laughs> ขอโทษครับพี่สปริงผมผิดแล้ว
กูกูก็เหมือนกัน
อ้าวซวยอ่าไปไปแกงตาบอดจงเจริญไป อุ้ยสกีด
ร้อย
แฮ่เฮ้ยระวังนะไอไอนี่มาไอเอเลี่ยนอะเมื่อกี้ได้ยินอยู่มันร้องเฮ้เฮ้เฮ้นี่นี่นี่มีไฟแช็กด้วยว้า ว้าว้า
อ๋อ
ว้า ยินดีด้วยมุมโดนเกียน
กิบิดีดอมดอมดอมเยเยส
คุณตายจากกิกเกอร์ เย่
กิบิดีดอมดอมนีมนีม
โค สกิปปี้ดี้เฮ้ยรัดรัดปะ
รัดมารัดมา
รัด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  รัดมารัดมา แวว หายไปแล้ว
โอ้ร้อนจังเลย
อย่าเหยียบก็พอเหยียบก็น่าจะปุ้ม
โอ้ เนี่ยพี่เกิร์ด
อุ้ย
เอาไข่
ลงมา
อ๋อเนี่ย figure ล่วงลงมาจริงด้วยเห็นละทำถล่มทำถล่มไปเร็วไปเร็ว
แมลง ไข่
อุ้ยมีน้ำอุ้ยรัดมารัดมารัดมาฟังหน่อยเพื่อนรัดมา
โอ้โห
มาแล้วมาแล้วเก็บสองเก็บสองสยองขวัญเก็บสองสยองขวัญว้าวโดนจับด้วยโอ้โหชีวิต
โอ้ลาก่อนบอส ลาก่อนบอส ลาก่อนบอส
โอ้ยบอลรอดวะ
โดนจับไป
น่าสงสารต้อมอ่ะหนีรัดไม่พ้นไม่พอแม่งโดนไอตัวนั้นจับกินอีก <laughs> ว่าไงกระต่าย
ฉันจะบ้าตายกระต่ายน้อยกระต่ายน้อยตายแล้ว
<laughs> กระต่ายนอนลง
อะไรเพื่อน
<laughs> น่าสงสารอ่ะ
ตั้งนานเพิ่งผ่านมาสิบแปดห้องเองเหรอวะ
ใช่มันเดินโคตรไกลเลยอ่ะ ภาคนี้เดินไกลมาก
ก็มาแล้ว
เออสวัสดีพี่น็อตบอสยังไม่ตายเลยอ่ะ
เคยลองกันมาเลย
เลยครับบอลเดียว
เออเรามาแช่งเรามาแช่งให้บอสตายกันเถอะ
ใช่
บอลเรียบตายดิ
เออบอสรีบตุยเร็ว <laughs> เพื่อนกันยังไงวะเนี่ย
รู้เปล่าว่าว่าดอว่าดอ original มีสิ่งอะไรที่ดีกว่าดอแบบ fan-made
อะไรดีกว่าหรอ
ดูเพื่อนได้
ใช่อันนี้ดีสุดเย้
มันขำมันขำ
เฮ้เฮ้เฮ้
ระวังนะระวัง
อุ้ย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  Figure Figure เดินผ่านอู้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 โอ้โหวิ่งอย่างกันรู้วิ่งอย่างกันรู้ไอ้บอสไอ้บอสใกล้ไปไหมไอ้บอสใกล้ไปไหมโอ้โอเครอด
เออมาตาย เอ้ยไม่ตายวะ
อุ้ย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 บอสบอสอู้
เฮีย โอ้โหโอ้โห
อู้บอสแล้วนายไม่รอดแล้วล่ะเรียบร้อยโอ้
ตาย
ตายอ่ะ
อู้อู้อู้จับบิดคอเลยโคตรดุคิดว่าวันนี้จะผ่านไหมครับภายในเกมเดียว
อุ้ยเดียว
ไม่
ไม่ผ่าน
อยากให้ทุกคนเจอบอสจังเลยอ่ะตื่นเต้นทุกคนยังไม่เห็นบอสเลยอ่ะ
เนี่ยตอนนี้ตอนนี้เจออยู่เนี่ย
ก็เจออยู่ทุกวันนะ
ไม่เอาไอ้บอสนี่แม่งกากหยอกหยอกหยอก
จริงจริงจริง
เอ้ยเอาอยู่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยขอโทษพี่ผมหยอกเล่น
ทำไมมันไปไปไปไม่ได้
แต่ต้องมองข้างบน
ยังไม่สับสวิตช์เลยเพื่อนเอ๋ยเจอฟิวแล้วโอ๊ย
เอ้า
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเอาออกไงเอาออกไงเอาออกไง
กูจะตายแล้ว
เอาโอ้สกินมากับอายตายแล้วเรา
เฮ้ยตอนนี้ตัดยาว
แต่ ไม่นะบอส
อันนี้เจอแล้ว
โอ้สกิด โอ้ห้องนี้ห้องเดียวเจอผีสามสี่ตัวบ้าไปแล้วสวยแล้วของตูโคตรเยอะเลยขโมยจากศพเพื่อนมาไอ้น็อตอยู่ปะไอ้น็อตอยู่ปะ
แล้วเจอแล้ว ระวัง
ตายแล้ว
ไม่อยู่
อ้าวซวยไม่มีใครอยู่แล้วไม่น่าทำไมของเยอะจังเลยตานี้
Solo Leveling
Solo Leveling มาเดี๋ยวเก็บเวลเองไม่ต้องห่วงทุกคนเราจะปลุกพวกนายเองเดี๋ยวขอไปฟาร์มเวลก่อนนะเห็นกงช่องแช่งต้องใส่ฟิวปะมีใครรู้ไหมอุ้ยไอ้หนาตามมาด้วยเหรอโอ้โห
ดัก ดักเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่ฉันเกลียด
โอ้โหกับดักนี้เกลียดมากตอนอยู่ห้องเก้าสิบไอ้ตัวนั้นอยู่ตรงไหนวะไอ้ตัวหน้าขาวอะโคตรเกลียดเลยว้า
มองบนเหี้ยนั่น
เพิ่งกำลังเพิ่งจุดเจอแล้วแต่แม่งโดนพอดีโอ้ยออกไป โอ้ย
กำลังจะบอกเลยมองบนเด
อุ้ย
อุ้ย
อย่าอย่า
อันนี้ย่อย่อ
อ๋อมันเดินมาสำรวจอ๋อเพราะเราเปิด อ๋อพอเราเปิดประตูมันก็เลยวิ่งมาทางนี้เลยไอ้บอสถ้าเราเปิดเก๊ะมันจะมาปะ
ไม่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 มันไม่ได้ยินมันไม่ได้ยิน
เออว่ะหูหนวกไว้
โอ้
โอ้ยไม่ได้ยินดิว่ะ
ย
โอเคโอเคน่าจะได้ยินนะเพื่อนน่าจะได้ยินนะเพื่อนอุ้ยสวยไอ้นั่นมาอีกแล้วไอ้ไอ้ตัวหน้าขาวอะจริง
อู้อู้
บนบน
มองบนโอเคมองบนเข้าไว้
รอบนี้ดูจัด
อุ้ย ตูตูไม่เจอพี่ขาวตูเจอพี่ดำแทนเจอน้องดำเจอสกีดเฮ้ยห้องไหนเนี่ย
อ๋อโดนหลอก อุ้ย
สวยสวยอะไรบ้างวะเนี่ยช่วยด้วยช่วยด้วยว้า
อ้าว
เรียบร้อยเอาตัวอะไร
โดนส
แต่
ตาย
กีดกัดตาย
เพราะอะไรวะ
โดนสกีดกัดตายแต่ไม่เห็นได้ยินเสียงปี๊ดปี๊ดเลยว้าย